สวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสุขุสุคนครับ อ่ามื้อนี้อยู่ไต้หวันครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับกำลังสิ ไปกินเลี้ยงอยู่ร้านไทยครับเถ้าแก่เพิ่นเลี้ยง บ่ไกลปานใดครับย่างไปพี่น้องเอ้ย นี่เมืองไต้หวันครับ บรรยากาศ หกโมงกว่าๆครับ มาทำงานไต้หวันครับพี่น้อง อ่าบรรยากาศที่เห็นนี่ก็เป็น สวนท่าสาธารณะครับพี่น้อง นิวไทเปครับเนี่ย นี่ เราย่างความไปครับ นี่ พูดเลยครับเถ้าแก่ก็ได้พูด พาเถ้าแก่ย่างครับพี่น้อง นี่แหละครับตึกสูงๆนะครับพี่น้องที่สไตล์บาวุธ เฮ็ดงานกับพุ่นละ สองตึกนี่แหละครับเนี่ย นี่ก็เป็นสะพานพี่น้อง ย่างข้ามสะพานนี้ไปแล้วครับแต่ว่าลงข้างใต้ครับนี่ ข้ามไปฟ้าพุ้นแล้วครับผม
พี่ ถ้าจะไปแบบนี้พี่ไม่ขึ้นรถไฟข้ามมาเลย เดินผ่านรถไฟนั่นแหละข้ามมาเลยแป๊บเดียว ลงไปแป๊บเดียว นี่ข้ามมาไม่ต้อง
ไกลฮอดแล้วพี่น้องไกลฮอดแล้วครับ เถ้าแก่กันย่าง บ่ยอมแพ้คือกัน อ่าถึงแล้วครับ ร้านไทยพี่น้องเนี่ย นั่งแล้ว โอเค เนี่ย
ห้าใช่ไหม
เออแล้วเราจะดู
งั้นเอาตรงนี้เลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้เขา
อืมโอเค
เนี่ย เอาใต้ใต้ทีวีเลยให้เขาอยู่ใต้ทีวีแถวยาวเลยนะจับเลย
อืม อ๋อ
ที่จองมาเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าจัดไปครับจัดไปนี่ครับพี่น้องเนี่ย เถ้าแก่จัดให้เต็มที่ครับนี่ครับเถ้าแก่เนี่ยใส่แว่นเนี่ยครับเนี่ย นี่ นี่จัดให้เต็มที่ครับมาเนี่ย บายบายพี่น้องเดี๋ยว
เอาไปแล้วไป
ไปเลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเนี่ยโอ้โหดูครับเนี่ย อ่าเบียร์สิงห์เบียร์อะไรครับเนี่ยสุดยอดเลยครับเถ้าแก่จัดให้วันนี้ เนี่ย ว้าว
เนี่ยคนที่กินเหล้าก็นั่งใกล้ๆกันสิถ้าโซดาอะไรจะได้กินใกล้ๆกัน
บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศครับ วันนี้เถ้าแก่ใจดีครับ จัดเลี้ยงเลยครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดงานเมื่อยแล้วครับเต็มที่นี่นี่กับน้องครับน้องเนี่ย อ่า เปิดหน่อยหน่อยดิเปิดหน่อยหน่อย อ่า มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับบัดนี้ครับพุ่นนะ ไว้ซีนพี่น้องรับซีนพุ่นนะพุ่น อ่า จัดไปครับจัดไปครับพี่น้อง วันนี้เถ้าแก่เป็นจัดให้เต็มที่เลยนะ
ช้อนคนเดียว
เอา
ใครจะเอาข้าว
โอเคครับโอเค เอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตบาดคำครับกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องพุ่นนะ โอเคสบายดีสุขุสุขคนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ